ท่าดิบ Yesterday Once More นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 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 เดิน สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ย้วย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตะค่ะ หนึ่ง และสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ หันมาเต้นทิศนี้ถูกไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ย้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง และสอง ห้า และหก เจ็ด และแปด ย้วยก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จบค่ะ